Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุนะครับ เรามันระห่ำกันต่อเนื่องเลยดีกว่าครับ กับมวยคู่เอกร่วมของรายการในพิกัด หกสิบแปด กิโลกรัมนะครับผมเราจะได้เจอกับยอดมวยเก๋าแข้งโหดจากสระแก้วนะครับ ที่ในค่ำคืนนี้เนี่ยตั้งใจที่จะมาเจอคู่ต่อสู้ของเขา ซึ่งคนนั้นนะครับเป็นมวยสายบวกหมัดดุศอกอันตรายจากตุรกี มีดีกรีแชมป์ เค วัน ซะด้วยเอาละครับ ใครจะคว้าชัยชนะไปเดี๋ยวมาลุ้นพร้อมๆกัน Ladies and gentlemen, it is time for the co-main event of the night between Thailand and Turkey. Let's all welcome Erdem Dincer from Turkey.
คู่เอกร่วมวันนี้ครับพิกัดน้ำหนัก หกสิบแปด กิโลกรัมครับ นักมวยจากประเทศตุรกีเออร์เดมดินเซอร์ วัย ยี่สิบ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรจาก ดับเบิลยู เอ็ม ซี ละไมมวยไทยยิมครับ ดีกรีไม่ธรรมดาครับ เป็นแชมป์ เค วัน ยุโรปครับ ฉายาเขาคือ The Professor ครับ ฉายาเดียวกันกับอดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่อาซูมาเนลสันแห่งกาหน้าเลยครับ พบคุณกายรัชนนท์ครับ
และสำหรับคู่ต่อสู้ของเขานะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับหนึ่งสยามเกียรตินครชนจากประเทศไทย
จับตาดูเด็กคนนี้ให้ดีครับโดยเฉพาะพลังแข้งนะครับ เจ้าของฉายาฉลามร้ายจากเมืองชลครับ นักสู้จากจังหวัดชลบุรี ลูกศิษย์ของคุณสมชายสำนักบกนะครับ นี่คือโฉมหน้าของหนึ่งสยามเกียรติเมืองนครชลครับ วัย ยี่สิบสาม ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กลับไปที่คุณกายครับ
และแล้วเวลาแห่งความระทึกใจก็มาถึงอีกแล้วนะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ ห้ามกระพริบตาและห้ามเปลี่ยนช่องเด็ดขาดครับ เพราะว่าคู่นี้ผมว่ามันอีกแน่นอนเลยครับ Introducing first from the blue corner at twenty years of age with a record of twenty-nine fights and twenty-five wins. นักชกคนนี้ศอกสุดคมครับ สับทีไรมีเสียวตลอดนะครับ หมัดรุนแรงอาวุธแม่น กล้าลุย กล้าแลก From Turkey, Erdem Dincer. ส่วนคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงนะครับ อายุ ยี่สิบสาม ปีครับ ชกมาแล้ว สี่สิบเจ็ด ครั้ง ชนะมา สามสิบสี่ ครั้งครับผม นักชกคนนี้บอกได้เลยว่าฝีมือจัดจ้านนะครับ ประสบการณ์นี่เพียบ เหลี่ยมมวยดี แข้งสุดอันตราย กระดูกเหล็กนะครับผม แรงดีไม่มีตก จากสระแก้วหนึ่งสยาม เกียรตินครชน และสำหรับผู้ตัดสินบนเวทีได้แก่คุณอวยพรเขียวกุ้ง
ชกกันเต็มที่มีน้ำใจนักกีฬาไม่ทำผิดกติกาทั้งคู่โชคดี
หน้าที่ของอวยพรเขียวกุ้งนะครับนี่เป็นคู่ที่หกครับ ยี่สิบสามกับยี่สิบ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกับร้อยเจ็ดสิบสี่ครับ สระแก้วกับตุรกี ไม่เคยแพ้นะครับหนึ่งสยามมาสังเวียนนี้เสมอแล้วก็ชนะคะแนนครับ อ่ะเดี๋ยวดูผลงานวันนี้ครับ
เตะซ้ายทักทายเลยครับหนึ่งสยามครับ
ไม่เป็นไรครับสับมือแล้วนะครับไม่ผิดกติกา
ไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปอย่างไร้ประโยชน์ครับมาแล้วครับแข้งขวาเออร์เดม เป็นนักมวยที่ศอกคมนะครับนักมวยจากตุรกีรายนี้ จับตาดูให้ดีครับ วันนี้มาเจอกับด่านหินครับเจอกับหนึ่งสยาม
เอาครับเอาของจริงเอาของดีมาพิสูจน์กันเลยนะครับ เป็นนักมวยที่มีแทททูบนแผ่นหลังลายสวยอีกคนหนึ่งครับหนึ่งสยาม ดูครับเตะแล้วโหหน้าแล้วครับ โอ้โห มีโอกาสอีกแล้วนะครับแบบนี้ สังเวียนนี้เครื่องติดเร็วอยู่แล้วครับ
แหม่จงฮุกซ้ายน่ากลัวครับเออร์เดมดินเซอร์ ป้อง ป้องกันตัวให้ดีด้วยนะครับหนึ่งสยามโอ้โหตัดลำตัวหนักเลยครับเออร์เดมดินเซอร์
ยืน ยืนมวยนี่ไม่มีเคอะเขินเลยครับเอดินเซอร์จากตุรกี อ่าครับใกล้ๆครับลมหายใจต่อลมหายใจแข้งต่อแข้งแล้วครับ
ชนวนเดือดเริ่มมาแล้วครับยิงหมัดขวาแล้วครับหนึ่งสยาม ยังไม่เป็นไรครับเออร์เดมดินเซอร์ค่อยๆเบียดเข้าไปโอ้โหหมัดหน้าครับ ตีเข่า เปิดเกมบุกเลยครับเออร์เดมดินเซอร์ครับ
แม่เอากระโดงคาง เอาท่อนแขนขวางกระโดงคางครับ อ่าครับอย่าหัวร้อนครับอย่าหัวร้อนครับ หัวร้อนนี้มีโอกาสแตกทั้งคู่ สติปัญญาต้องมาด้วยครับโมโหเข้าร่องแข้งคู่ต่อสู้นี่ใต้ตาบวมเลยครับทางด้านของ หนึ่งสยามเอาละครับ ชักยัวแล้วโอ้โหดูต่อยครับ ดูศอกคุณมารุต
ตอนนี้ครับรำหมัดเข้าใส่เลยครับเออร์เดมดินเซอร์ครับต่างคนต่างโดนครับโอ้โหฟันศอกขวาเข้าไป แม่หนึ่งสยามโดนเหมือนกันครับแข้งขวาไป
อืมหือห้าวจริงๆครับ ดินเซอร์ ห้าวเหลือเกินมั่นใจในสภาพร่างกายครับมาครับหนึ่งสยามสับสวนคำคำเหมือนจะมีเลือดหรือเปล่าไม่รู้เลือดใครครับ ยังมองไม่ชัด
โอ้โหโนมาตีครับเออร์เดมดินเซอร์พยายามเล่นวงในตีเข่าขวา แม่แต่ว่าหนึ่งสยามครับรัดได้ยังตีไม่ได้ครับแต่งตัวนาน เออร์เดมสอดแขนมาฟันศอกสวนโอ้โห
แงะหน้าออกมาครับเดี๋ยวดูช่วยกันดูครับ เลือดหรืออะไรครับเลือดหรืออะไรแดงๆ โอ้โหดูใส่กันครับ โอ้โห
แหมใส่กันเต็มเหนียวจริงๆครับเหวี่ยงหมัดแต่ละหมัด
ห้าวจริงๆครับดินเซอร์ อ่าครับหนึ่งสยามวันนี้น่าจะเป็นวันที่เจ็บตัวแล้วครับ นาทีนี้ดูจะช้ำๆคล้ำๆแล้วจะดึงศอกกลับมา
โอ้โห
โอ้ไปเล่นพลังหมัดกับดินเซอร์เนี่ยไม่ธรรมดา แยกก่อนแยกก่อนครับหมดเวลาหมดเวลาพอพอเข้ามุมครับเดี๋ยวมาซัดกันใหม่ครับ
กลับมาครับที่เดอะบาซาร์เธียเตอร์รัชดาภิเษกครับกับคู่เอกร่วมวันนี้ครับต้องบอกว่าโอ้โหลุ้นกันทุกหมัดเสียวกันทุกช็อตจริงๆครับหนึ่งสยามเกียรตินครชลกับเออร์เดนดินเซอร์จากตุรกี โดนทั้งคู่ครับ ไปดูภาพช้า
แล้วไม่มีใครยอมใครด้วยทั้งคู่นี้ดูยกครับมา จะกวาดแล้วก็ลุกทิ้งตัวลงไปครับซ้ายหน้าหนึ่งสยามขวาคืนครับดินเซอร์ คนละเม็ดเลยครับหมัดมาหมัดไปตัดลำตัวสวยครับลูกนี้ ตัดคืนไม่โดนครับ จังหวะสะบัดศอกโอ้โหเสียวเลยครับตรงนี้ห้าสิบห้าสิบครับกรรมการแยก นี่ครับกรรมการนี่ต้องรู้จังหวะนะครับเข้าไม่ถูกจังหวะนี้เผลอๆโดนนักมวยน็อกได้นะครับ
นี่ครับต่อยลำตัวแล้วก็ฟันศอกตามนะครับหนึ่งสยามนี่เข้านะครับแต่ว่าเออร์เดนดินเซอร์ทนได้โอ้โหลูกนี้โหนตีบินตีครับ ดูครับมวยตุรกีตีเข่า
อืมห้าวจริงๆครับ
นี่ครับมีงัดนะครับ ช่วงหมดยก
นี่โชว์ผลงานดีตั้งแต่อยู่ที่ภูเก็ตนะครับคุณมารุตครับดินเซอร์ พัฒนาขึ้นเยอะเลยครับ ขาบลูกขาบดอกครับแม่จะตาจ้องตาครับ เอาครับ ส่งท้ายเดือนที่ร้อนที่สุดในประเทศไทยเขาว่ากันอย่างนั้นแต่ว่าบนเวทีหน้าจอช่องแปดนี่ร้อนระอุครับวันนี้สุดยอดสุดมันอีกเสาหนึ่งครับคุณมารุตครับ
เบียดเข้าหาครับเออร์เดนดินเซอร์โอ้โหดูครับแม่แข้งขวาเบิ้ลเข้าไปสามที หนักๆแรงๆครับ เป็นการทักทายหนึ่งสยามครับตั้งแต่ต้นยก โอ้โหหมัดหน้าครับ แม่อย่าอ่อนน้ำอ่อนนมนะครับแม่หนึ่งสยาม
อ้าวอ้าวอย่าไปลองของครับอย่าไปลองของครับดินเซอร์นี่โอ้ไม่ธรรมดานะครับ โอ
แม่ดูเหมือนจะแตกแล้วครับหนึ่งสยามครับบริเวณใต้ตาขวา
้ โอ้โหดูครับเข้าไม่ถึงครับมัวแต่ขวางนะครับขวางนี่ไม่มีประโยชน์ครับเตะวืดอีกเอ้า ว่า ไปเข้าเกมดินเซอร์แล้วครับหนึ่งสยาม
โอ้โหงัดหมัดอัปเปอร์คัตน่ากลัวครับเออร์เดนดินเซอร์
โอ้ยวัดโอ้ยนี่ครับแม่ประธานเทคนิคประธานเทคนิคช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยดีศีรษะไม่โดนจอตู้ผู้บรรยายครับ
แม่น่าจะ
ช่วยกันงัดครับอ้าว แม่หัวโขกโต๊ะจนได้เลยครับ โอ้ยแตกเลยครับใต้ตาหนึ่งสยามครับ แม่อาถรรพ์จริงๆครับประธานเทคนิคอยู่ที่ไหนมามุมนั้นทุกทีครับ
โอ้ตอนนี้นะครับ หมัดขวามาเน้นๆนะครับโอ้โหหนึ่งสยามเจอเข้าไปมีอาการครับแต่ว่ายังกัดฟันสวน โอ้แข็งแรงครับมาแข็งแรงนะครับเออร์เดมดินเซอร์ ตอนนี้ครับต้องกัดฟันสู้นะครับหนึ่งสยาม
โอ้โหเจ็บแล้วครับน่าจะเป็นไฟหนึ่งที่หนึ่งสยามเจ็บมากๆนะครับแต่ว่าหัวใจนี่สุดยอดครับเด็กคนนี้ ดูครับบวกแรกแล้วครับดินเซอร์นี่แม่นกว่าแล้วครับโอ้โดนไปสายย่อเลยครับ โอ้ยโดนหนักครับ ไปทางไหนก็ไปครับอย่ามามุมผู้บรรยายครับหนีไม่ออกครับ หาครับเลือด ใต้ตาปลีออกมาแล้ว
โอ้ตอนนี้ต้องบอกว่ายืนด้วยใจจริงๆครับหนึ่งสยามเกียรตินครชนครับเจอหนักๆของเออร์เดมดินเซอร์เข้าไป อย่างคล้ำต่อยครับ
ต่างต่างคนต่างมีตำหนิครับแต่ว่าหนึ่งสยามนั้นเยอะกว่าแล้วนะครับ ยกนี้เจ็บเลยครับ แม่ไปไปดวลท้ากำปั้นนี่ เป็นจังหวะรองของดินเซอร์นะครับดูต่อยครับ แม่วันนี้ไม่มีลูกเตะเลยครับหนึ่งสยามหายไปไหนครับแข้ง
โอ้โหดูครับเล่นน็อกกันแล้วครับโอ้โห
โอ้โห
ร่วงเลยครับ
ไม่ไหวครับขาพับเลยดูครับ จบแล้วครับจบแล้วครับไม่ต้องนับครับแบบนี้ครับ โหดจริงๆครับดินเซอร์ เราดูฟอร์มมาตั้งแต่ที่ภูเก็ตแล้วครับยิ่งชกยิ่งแรงยิ่งแกร่งยิ่งมั่นใจครับ เดินเข้ามุมแบบสบายๆครับโอ้โห เจ็บหนักเลยครับหนึ่งสยามเกียรตินครชนวันนี้
ก็โดนสะสมมาเรื่อยๆนะครับหมัดของเออร์เดมดินเซอร์เนี่ยโอ้โหเข้าเป้าแทบจะทุกหมัดครับ
โอ้โหแล้วน้ำหนักน้อยนะครับแค่หกสิบแปดครับแกร่งมากครับสภาพร่างกาย อ่ะไม่ต้องห่วงครับ หนึ่งสยามนี่ฟื้นแล้วนะครับ แม่ยกศอกให้เห็นเลยครับ
แหมดีใจนะครับเออร์เดมดินเซอร์ครับ ยิ่งต่อยยิ่งเก่งครับนักมวยรายนี้ครับจับตาดูให้ดีครับจากตุรกี
นี่ครับไปก้มกราบหนึ่งสยามแล้วครับโอ้โห เห็นภาพนี้แล้วแม่มัน น้ำลายเหนียวคอครับ น้ำตาคอเบ้าเลยครับคุณมารุตครับ นี่คือมารยาทของคนมวยครับ ใส่กันแทบตายใส่กันเลือดตกยางออกครับ สุดท้ายก้มกราบกันดูภาพช้าครับ โดนเนื้อเนื้อจริงๆครับหนึ่งสยามไปเข้าเกมของดินเซอร์ครับวันนี้ แม่เหมือนกับจะห้าวแหละครับไปลองของครับ พอลองของแล้วโดนเลยครับนี่ครับเลือกเลยครับดินเซอร์แม่นกว่าเยอะครับวันนี้
ทั้งหมัดฮุกทั้งหมัดอัปเปอร์คัตนะครับเข้าทุกหมัดนะครับหมัดของเออร์เดมดินเซอร์ นี่ปล้ำไปปล้ำมาครับแหมแทบจะตกเวที
ตกเลยครับนี่ครับอาจารย์ปิยะเล้งสุดใจครับ ไม่ทราบว่านิ้วประธานเทคนิคหักไปด้วยหรือเปล่าครับดูจังหวะบวกใส่กันครับ
แล้วเดี๋ยวดูหมัดสุดท้ายนะครับเจอเข้าไปครับทางด้านของหนึ่งสยามครับ
โอ้โหโดนแต่ละหมัดครับนี่ครับสี่ห้าหมัดครับ
นี่ย่อไปก่อนนะครับ
แล้วดูครับงัดต่อยขั้วหัวใจนะครับ ตัดซ้ายลำตัว นี่ยืนได้ด้วยเพราะกระดูกครับความเป็นนักสู้ครับ ช้ำไปหมดแล้วครับโอ้โหขวาหล่นเลยครับ ขาพับเลยครับดูหงายหลังครับโอ้โห ไม่ไหวครับดูครับช้าๆชัดๆช็อตสวยๆทางช่องแปดครับเปี้ยงเข้าไปครับ หงายหลังขานั้นพับนะครับค่อยๆเอ็นลงไปครับโอ้โห ยังกับโยคะเลยครับ ดูครับมุมสูงครับ ซ้ายดอกขวาดอกนี้ครับ ค่อยๆรูดแล้วดูครับ หลังตึงลงไปครับโอ้โหช็อตนี้ อ่ะต้องชื่นชมครับหัวใจของหนึ่งสยามไปพบคุณกายครับ
โหดเหี้ยมจริง ๆ เลยนะครับสำหรับคู่นี้ครับผม โอ้โห ต่อยกันมันมาก ๆ And your winner by way of technical knockout, the blue corner, Erdem Dincer from Turkey.